แล้วจะงัดตรงนี้เควินน็อกได้แล้วสตาร์น็อกคริเกตมาได้และเรียบร้อยครับ CGG เก็บ King of Gamer ใครกำลังมองหาร้านเติมเพชรราคาถูก
เป็นการก่อนเลยเข้าไปเควินสวนกลับมาได้ ไปเก็บคิวตู้เควินมาแล้วทำให้เกมนี้จบแล้วจาก ไปแอปด้านครับ
FDZ Shop ร้านเติมเพชรราคาถูกปลอดภัยไม่โกงไม่เกรียน 100% ครับ สตรีมสดทุกวันที่เพจ NagsTV นะครับ ครับผมนะยังไงกราบสวัสดีทุกคนครับผมนะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Free Fire Pro League Presented by d t a c ซีซั่นที่ 3 ครับผมนะประจำวันนี้ครับผมวันนี้เรามีแข่ง 4 เกมนะครับแล้วก็จะโดดข้ามไปวันอาทิตย์อีก 4 เกมนะผมนะคุณผู้ชมครับตอนนี้เราแข่งไปทั้งหมด 32 แล้วครับผมนะถ้ารวม2วันก็จะเป็น 40 นะครับใกล้ที่จะดูแล้วครับผมนะว่าจะมีทีมไหนเข้ารอบกันบ้างครับผมใครที่อยากดูแบบไม่มีหน้าพิซันครับผมนะสามารถดูได้ที่เพจหรือว่าช่อง YouTube ของ Garena Free Fire Thailand และโดดแรกวันนี้มาแล้วครับ CGG วันนี้ครับ
ล่างสุดเลยครับเริ่มต้นที่โรงไฟฟ้าครับ
ทีมที่ 3 นะครับคุณผู้ชมครับมา
ไปจบอยู่ที่
ตอนนี้คือฝนตกนะทุกคนอาจจะได้ยินเสียงฝนยังไงกราบขออภัยด้วยนะครับผมคุณผู้ชมครับ
ด้านของเรือสินค้าด้านบนด้วยนะครับ อยากนะแล้วตัวครับต้นสายครับพี่ไปครับมี
ขาขาวโบ๊ะเดี๋ยวยังไม่จบกับขาขาวโบ๊ะเนี่ย
PG Sport ครับผมเลือกที่จะโดดออกขวาไปก่อนจากเกาะแก้วนั่นเองครับ
ยังไม่จบยังไม่จบนะยังไม่จบนะ
ครับผมรูปแบบการแข่งขันของเรานะแข่งขันกันทั้งหมด 4 เกมต่อวันนะครับ1
ครับผม
ทุ่มศุกร์เสาร์อาทิตย์นะ
ใครอยากแบบเปิดเสียงดังๆไปดูได้ที่เพจหลักนะครับเพราะว่าผมลองดูอาทิตย์ที่แล้วอ่ะเสียงมันตีกันมาก
การแข่งขันที่ชิงเงินรางวัลกว่า 5 ล้านบาทนำ1 ถึง2 ล้านบาทไปเต็มๆวันนี้เป็น ADE ครับ
นะครับผมนะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะผ่อนเสียงนิดนึง
เดี๋ยวต้องดูว่าจะมีคู่ไหนที่ทำคะแนนต่อเนื่องได้หรือเปล่า
นะครับผม สวัสดีทุกคนด้วยครับ
ครับใช่ครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยต้องบอกว่า KOG ไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้เจอ
ครับแล้ว CGG โดดผีครับคุณผู้ชมครับ
การโดดเนี่ยเขาเรียกว่าไม่ได้เจอกับ ทางโดยตรงเลยนะสังเกตการโดดของด่านนี้ดีๆครับผม
เอาแล้วโดดผีกว่าเย็ดเข้
KOG จะเลือกที่โดด โรงสีเป็นประจำ
เกมละ500 ดวงจัดไป
เขาจะ ออกซ้ายบนตลอด
กระจายออกไปครับแต่ละทีมก็จะมีบ้านแคมป์ประจำของตัวเองนะ CGG ลงมาบริเวณพีครับ
เอาเลยครับแล้ว CGG อยู่ตรงนี้ครับผมนะสำหรับพะโลวันนี้ line up มีดีมบูมีสตาร์ครับ
ทีมเบอร์ 3แล้วก็มีทีมเบอร์8 เรียงใกล้เป็นทางด้านของ
มีพะโลแล้วก็มีฮาร์ดี้ครับแล้วเปิดไปสวยแล้วตรงนี้ได้มาหนึ่งน็อกจากพะโลครับ
แล้วจาโม่ตรงนี้ของพาโลตรงนี้เก็บไปก่อนเลยครับ
เอาละครับผม
ยิงทะลุกำแพงด้วยนะตรงนี้แล้วก็สเปรย์เข้าไปครับส่วนพาโลซัดลงไปก่อนหนึ่งคนครับโอ้โห
เปิดมาสวยครับสำหรับ CGG พะโลครับ top form สุดๆครับตอนนี้
มาไม่ถึง10 วิ
เลยนะครับผมถือว่าเปิดมาได้ไวมาก CGG เนี่ยตอนนี้ถือว่าเป็นทีมหนึ่งที่เพื่อนติดมากนะครับผมและยิ่งที่ใกล้ๆจะถึงรอบท้ายซีซั่นแล้วด้วย
ทั้ง snipe ทั้งปืนกลนะฮะมาแล้วครับสวยๆครับ โอ้โห
นะครับผมเป็นถึงอีกหนึ่งทีมที่แฟนคลับพูดถึงมากที่สุดเหมือนกันตอนนี้
พี่ภาคเองดีกว่ามันปิดเสียงไอ้นี่ไม่ได้ครับถ้าปิดเสียง
ใช่ครับได้ปืนค่อนข้างดีด้วยนะครับทีมนั้นก็เลยสามารถเปิดล็อกดาวน์ไปได้ก่อนครับแล้วก็คุมอยู่บริเวณทางด้านบนเนี่ย
เขาอะมันก็จะปิดเสียงในเกมด้วยไงไม่มีเสียงในเกมมันก็ไม่มันไงนึกออกไหม แชมป์ไม่2,500จัดไปและมาเป็น first blood ครับผมสวยฮะ
ของทีมนั่นเองนะครับผม เนี่ยทาง SC เองครับ
เปิดสวยสำหรับ CGG ครับ
โมโม่ก็เล่นกันยากนะครับก็น่าจะต้อง
ใครที่ถามหาเดชบูก็ยังคงไม่มีครับผมนะ
เลือกที่จะลงทางด้านล่างครับตรงทางอินเดียด้วยครับ
ถามว่าไปด้วยไหมไปด้วยแหละคุณผู้ชมครับแต่อาจจะเป็นสำรองสำหรับเดชบูนะครับ
ทางด้านของจาโม่ครับไม่มีใครเข้ามาช่วยตรงนั้นได้ปล่อยเขาตายไปก่อนแล้วเสียเฟิร์สบัตอย่างรวดเร็วเลยครับ12 ทีม 47 คนที่เหลือรอดอยู่ตรงนี้
ครับเปิดสวยเปิดสวยฮะเปิดสวย
MG of Six ครับจาวิทแล้วก็ Oasis ที่เสียจาโม่ไปก่อนจะทำยังไงฮะ
นะครับ ครับผม
ผมว่าด้านซ้ายบนก็มีโอกาสที่จะเปิดกันเยอะนะตรงหอ
เซเวียสปอร์ตครับอยู่โพชิโนะครับ
ตรงหอดูดาวครับแล้วก็ตรงสุสานด้วยนะครับลงกันอยู่ประมาณ3ทีมด้วยกัน
ฮะ
ครับ
กันหนักแบบนี้ครับแล้วก็อีกหนึ่งทีมด้วยที่น่าจะลงสุสาน
ภาพมันแตกนะทุกคนภาพมันอาจจะแตกๆนิดนึงนะ
น่าจะมี Delta X
ใช่ครับพะโลต้องเล่น snipe นะครับผมนะ
หรือเปล่า ชุดเดียวกับ ทาง KOG
ผมบอกเลยว่า snipe เนี่ย
มาติดกันแบบนี้ครับแต่ทางด้านซ้ายครับไม่มีใครประทะกันเท่าไหร่ครับเพราะตรงนี้เลือกเป็น 1 เปิดเมืองไปเลยถือว่า
สุดยอดจริงๆพะโลครับ เหมือนอยู่ดีๆมาปลดล็อกตัวเองในการเล่น snipe แล้วก็แบบฟอร์มนี่คือแบบ
safe
โคตรดี
มากๆครับในช่วงเฟสแรกครับ 1-2 วง
ไฮไลท์ที่สำคัญของวันนี้เป็นการปะทะกันของป๊อปซีเวคอนไทม์แล้วก็ตัว KOG ที่วนมาทำการแข่งขันกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ
ฮะ
ใช่ครับ
ซึ่งทั้งสองทีมเนี่ยแข่งขันเท่ากันด้วย ดังนั้นวันนี้ก็เป็นเครื่องหมายการันตีได้ไกลๆแหละว่าถ้าเกิดใครทำผลงานดีกว่าเนี่ยน่าจะครองอันดับหนึ่งยาวๆ
ครับผม
แต่ก็ประมาท CGGG ไม่ได้นะ
ใช่ครับผม
รวมถึง EVOS Esports ที่จะมีคิวทำการลงการแข่งขันเนี่ยในวันถัดๆไปด้วย
ครับ CGG มีกี่แต้มครับตอนนี้ของเรา
อาจจะพลิกขึ้นมาแซงก็ได้ แน่นอนว่าอันดับนี้เนี่ยมันอาจจะไม่สำคัญขนาดนั้นกับอันดับหนึ่งเพราะมันยังไม่ใช่รอบชิง
ถ้าเกิดว่าเอาแต้มแบบคะแนนรวมนะเรามี 588 คะแนนนะครับ
แต่ว่าถ้าเกิดได้เป็นแชมป์ของรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยก็ถือว่าการันตีอะไรได้หลายๆอย่าง
พี่ดีมบูขอ 700 แต้มในการแข่งใช่ไหม
เป็นไปได้ครับผมแล้วก็อีกหนึ่งทีมด้วยนะที่เราจะต้องพูดถึงมาบ้างครับสำหรับ
ในการแข่ง 700 แต้มก็
ปอร์ตครับ
ครับ
ในตารางคะแนนตอนนี้ก็อยู่
ไม่เยอะอะวันนี้อีกประมาณสัก
พอๆกับด้านทีมด้วยครับที่ติดขึ้นมาเหมือนกันครับตารางคะแนน
112 คะแนน เฉลี่ยก็
ทีมนะเป็นทีมหน้าใหม่นะแต่ว่าทำผลงานได้ดีมากๆครับ 12 ทีมที่เจอเหลือรอบไปจนถึงรอบ
เกมละ 28คะแนนนะครับผมนะ4 เกม 112 ครับ
final ฮะ
สำหรับถ้าเกิดว่าวันนี้วันเดียวเลยนะ
จะเป็นทีมอะไรต้องติดตามกันครับ
ครับถ้าจะเอา700คะแนนวันนี้
ต้องเป็นประเด็นกันในอีกไม่ช้าครับอยู่ที่ว่าสองทีมนี้ใครจะเปิดก่อนระหว่าง JZ ครับเจอซักคิวตรงนี้ครับกับทีมหมายเลข7ที่อยู่ใกล้กัน
ต้องเกมละ 28 คะแนนครับมาดูกันว่าจะถึงหรือเปล่า 28 คะแนนครับ
พื้นที่ไมเล็กทริกนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่นา
เสียงเบาครับพี่ซันพี่ซันเพิ่มมาอีกสักนิดแล้วกันนะ
ครับตอนนี้ก็เป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างเปิดเยอะมากครับผมที่กำลังเนี่ยมี
ใครที่แบบอยากฟังเต็มๆไปดูได้ที่เพจนะครับผมนะหรือว่าช่อง YouTube ของการีนาเลยครับเพราะว่า
จุดเด่นที่เยอะนะแล้วก็โอกาสที่จะเข้าชาร์จเนี่ยเหมือนว่า
เวลามันทำเป็นคลิปมันตัดเนี่ยเสียงมันตีกันมากเสียงมันค่อนข้างที่จะตีกันครับ
ถ้าไม่บวกกันตรงด้านหน้าโรงไฟฟ้าเลยเนี่ย ก็ต้องรอจังหวะแล้วก็ไปเปิดในมุมกว้างแทนครับครับ
นั่นแหละฮะ
และดักมาแบบนี้ครับน่าจะรอเพื่อนครับน่าจะเป็นทางวิกนาด้วยจากเซเวสปอร์ตครับ
ว่าอาทิตย์ที่แล้วตีกันแบบตีกันหนักจัดๆเลยฮะฟังไม่รู้เรื่องเลยฮะวันนี้ก็เลยแบบขอผ่อนเสียงนิดนึงนะ
มีเบอร์7ที่อยู่คนเดียวในบริเวณโรงไฟฟ้าตรงนี้ครับ
ครับผม
แล้วก็กำลังเรียกเพื่อนตามมาเรื่อยๆครับเซเวียวิชนะเปิดไปก่อนเลยด้วย sniper ครับใส่ไปนะเจอซ่าคิว
เอาครับเจอซ่าคิวเจอกับทางด้านของเซเวียอีสปอร์ตครับ
โรบินเลื่อนรถไปนิดหนึ่งครับ ยังไม่เจ็บปวดอะไรกันมากมาย
EXP ไม่มีครับ EXP จะเป็นวันอาทิตย์กับ Emote นะฮะ
ต้องระวังครับผม position ของเจสันคิวคนหนึ่งก็ไปอยู่ในวงล้อมของเซเวียเหมือนกันครับคือต่างคนต่างอยู่ในวงล้อมครับมีเพื่อนหนึ่งคนที่ต้องลุ้นครับว่าทีมใดจะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับ
down เพื่อนก่อนหนึ่งคนนะตอนนี้
แล้วยิงเปิดไปครับบารอนโดนเปิดไปก่อนครับ
บอลโดนเคาะไปครับเซตสโมกมาเล็กน้อยฮะ
เจอซ่าคิวก็เป็นหนึ่งทีมที่ต้องทำคะแนนนะคุณผู้ชมครับเพราะว่า
ไปทำแบบนี้ครับเหมือนว่าทางเซเวียจะ รวมกลุ่มกันก่อนครับและในขณะนี้ครับเพื่อนจะเข้าครับไปครับ
ต้องติด 1ใน 12ให้ได้ครับแล้วตรงนี้เปิดได้สวยครับสำหรับเซเวียสปอร์ตครับและเก็บเรียบร้อยครับผม
รูดเข้ามาก่อนครับทางด้านของบาลอนเจอโจนาธานในยูซีสูงไปแล้วรูดเก็บตรงนี้ไปได้ก่อนครับ 1 kill ด้วยกันตัดฝั่งเจิดซ่าคิวทิ้งไปฮะ
เอาละครับแล้วคุณผู้ชมเห็นไหมครับทีมที่ 9 ครับผมนะมีทีมเจอ
ชามีค่อนข้างเจ็บครับตรงนั้นโดนยิงเยอะเหมือนกันต้องดูการ flank ของโจนาธานครับแล้วทัชเคชั่น
จัดแคชชั่นครับ มาแล้วครับคุณผู้ชมครับตรงนี้ 3
มาอยู่ไกลๆด้วยครับ
ใช่
ทีม
ดูจาก map
ครับผม
ฮะลงไฟฟ้า
ที่โผล่มาเมื่อกี้3ตี้ในการแย่งชิงไมเล็กทริกครับ
การเปิดของโจนาธานครับทำให้เสียงปืนนี้ไปกระทบกับ
เอาแล้วผมบอกเลย
JT แล้วครับผมแล้วรอที่จะเข้าครับแล้วตอนนี้ position เท่าที่ดูครับผมเปิดศึกกันแล้วครับ
เอ็กช็อตมาแล้วฮะยิงซัดใส่ไปก่อนนะเจอซ่าคิวด้วยครับเป็นทางด้านของตะวันครับตรงนี้
ครับผม เอาละครับ แจมครับผมแล้วเข้าข้างหลังนะฮะแล้วสวยแล้วตอนตรงนี้โดนครับนะโมน็อกแล้วรอดดิกครับผม
ไปเลยครับผมนโมครับผมเป็นน็อกดาวน์ใส่คิวก๊อตมาได้ครับโรดิครับผมน็อกดาวน์จาโมมาแล้วทูโมโร่ครับน็อกดาวน์ใส่โรดิขึ้นมาเหมือนกัน
เอ้ย
เจอซ่านะจักเกชั่นเปิดศึกกันแบบเต็มที่ฮะมีโจนาธานที่แฝงเข้าไปข้างๆอยู่ครับ
อย่างนี้ไม่ดีครับชาร์จแล้วโดนเองครับผม แล้วจะถอนครับเอ็กช็
จังหวะนี้จะเป็นมือที่ 3เจอเอ็กช็อตนิดนึงลากทางด้านของลูกซองออกไปแต่ว่ายังไม่เข้าเป้าเท่าไหร่นะครับไล่ตามกันไปก่อน
อตจะโดนรับโดยเซเวียสปอร์ตครับ โอ้โหกลายเป็นมาแล้วพลาดครับผมนะสำหรับจัดแคชชั่นครับ
แล้วเอ็กช็อตตรงนี้เหลือรอดคนเดียวมีคนที่กำลังขยับไปปิดนะเป็นคนของเซเวียอีสปอร์ตครับ
โอ้โห
ใช่ครับผม
เซเวียสปอร์ตก็ทำผลงานได้ดีฮะแล้วก็ทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องด้วย
เหมือนจะเหลือแค่เอ็กช็อตแล้วดีม
ใช่ครับผมตอนนี้กระทบมากครับผม
แล้วทางด้านของดีมบูไปน็อกดาวน์ทางด้านของโนบูมาดู CGG ไม่ธรรมดาจริงพะโลไปเก็บมาอีก1คนครับ
บูน็อกอิลูมิเนตครับและพาโลน็อกเควินเอาเลยครับ CGG ครับผม
ตักมารัวๆครับผมตอนนี้เซเวียครับออนไฟครับโดน2 ทีมรุมก็จริงแต่ยังพอที่จะเคลียร์พื้นที่ออกไปครับและเลือกที่จะยิงเจอต่อครับ
CGG น็อกได้ 2ครับแต่น็อกเป็นการน็อกคนละทีมครับ น็อกอิลูมิเนตน็อก KOG แล้วได้ kill มาครับผม
ดีบูไปเล่นอิลูมิเนตตรงนี้แล้วเก็บทางด้านดีบูเคลียร์ไปได้ครับฟอร์มร้อนแรงจริงๆครับส่วน
เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครับ ถือว่าเปิดได้สวยสำหรับ CGG ครับผมแล้ว KOG ตรงนี้ครับแล้วยังไง
ครามในบริเวณไฮเรติก ใกล้จบลงแล้วครับตัดมาดูด้านเคโอจิที่ได้เจ็ดกระโดดเข้าไปแล้วรูตรงนี้ไหลเข้าไปก่อนแต่ว่าตัวเองก็โดนทางด้านของยิงหัวครับรูดกลับมาเหมือนกันแล้วเคโอจีสามารถปิดอิลูมิเนตเข้าไปได้จบอันดับที่ 12 ครับ
เขากำลังแจมมาอยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับเราอยู่ข้างนอกครับเราได้เปรียบมากๆแล้วจบไปสำหรับอิลูมิเนตครับ แล้ว KOG โอ้โดนสวนครับดีมู
อิลูมิเนตจบอันดับที่ 12 อีกแล้วเควินตรงนี้ไปเก็บทางด้านดีบูมาเรียกว่า fight กันต่อเนื่องเลยฮะหลังจากที่จบทางด้านอิลูมิเนตมาตามที่ CGGG ทางด้านพะโลออกมาทางขวาเควินกลับไปตรงนี้ครับแล้วซัดเข้ามาก่อนมีการกางให้วอลกางกั้นไว้เป็นทางด้าน CGGG เก็บตรงนี้โดนดาวลงไปดีบูโดนชุบขึ้นมาแล้วครับ
3-2 ครับ เหมือนเป็น 3-3 ครับตรงนี้ เอาละครับคุณผู้ชมครับ แล้ว CGG ตรงนี้ ยังไง แล้วน็อกได้จากฮาร์ดี้ครับเอาเลยครับ 3-2 กลายเป็น 4-2 ครับตอนนี้
ช่างสวนขึ้นมามีซาดี้ยิงรัวๆทางด้านของฮาร์ดี้ไปเก็บโอซาก้า77 มาหรือว่าแชมป์เก่าทั้งคู่
เอาละครับอยู่ด้านบนคุณผู้ชมครับต้องค่อยๆเล่นครับ
จะโดน CGGG ล้างทั้งหมดครับ
ใจเย็นๆครับใจเย็นๆครับตอนนี้เลือดเต็มครับเราค่อยๆเล่นครับเราเล่นได้ครับแล้วจะงัดตรงนี้เควินน็อกได้แล้วสตาร์น็อกคืนเน็ตมาได้และเรียบร้อยครับ
จังหวะที่ดูดีๆนิ่งๆครับ CGG ค่อยๆฮิวกันอยู่แล้วเลือกที่จะบวกตรงนี้วิ่งเข้าไปชาร์จก่อนเลยรูดไปเควินสวนกลับมาได้แล้ว ตรงนี้ไปเก็บเกมบูเควินมาแล้วทำให้ KG จบอันดับ
CGG เก็บ King of Gamer Club ครับ
ที่ 11 ไปแชมป์ซี ซั่น 1จบ 12 แชมป์ซีซั่น2จบ 11 ครับ
โอ้จบอย่างไวเลยครับผมนี่นะครับมาแรงครับ
โอ้โห
CG ไม่มีอะไรจะหยุดได้ครับและ6 คิวตรงนี้ที่กวาดเรียบเลยครับผม
ตัดผมไว้เยอะล่ะครับ ถึงเวลาที่ผมเอาคืนนะ
ประมาทไม่ได้ครับเส้นสีเขียวไฮไลท์อาจจะวงไปที่ป๊อสเบคอนไทม์แล้วก็ KOG ก็จริงแต่ว่า CGGG ขึ้นมามืดแล้วมามืดจริงแต่ว่าฮาร์ดี้หัวแตกไปเนี่ย
โอ้โห CGG ครับ แล้วโดนครับคาราเมลมาเอาแล้วครับ ต่อเนื่องกันยาวๆครับผม
โดนยิงเข้ามาเต็มๆครับบรูโน่อีกหนึ่งมือสไนเปอร์ที่ดุเดือดมากจากกลุ่ม E
โอ้โหจังหวะนี้ก็บอกเลยว่ามุมมืดสุดๆครับ CGG ตอนนี้จะถึงทางตันนะ
ต้องตั้งตัวให้ทันครับต้องชุบกันให้ได้ครับผม แล้วน็อกอูบูโน่
ซัดเข้าไปก่อนบาเลตซัดเข้าไปอีกทีนึงเก็บเข้าไปหน้าบูโน่เหมือนจะน็อกดาวน์ได้เพิ่มอีกหนึ่งคนแล้วไฟตรงนี้ต่อเนื่องเลยทางหน้า KM บูโน่เก็บไปได้2คนดีบูหายตามไปด้วยครับแล้วคาราเมล
แล้วต้องเอาคืนหน่อยครับ โอ้โหสวยเลยครับผมโดนรับต่อเนื่องครับ
ตรงนี้ครับทางด้านเดโมนิกรับหน้าที่เป็นหัวหอกรอยิงอยู่เหลือฮาร์ดี้กับสตาร์ครับ
แล้วขึ้นไปเลยครับคุณผู้ชมครับแล้วน็อกอย่างนี้ไม่รอดครับอย่างนี้จบที่
ขึ้นไปชาร์จทันทีสตาร์โดนน็อกดาวน์ฮาร์ดี้สวนกลับมาได้ก็จริงแต่ว่าเขาเหลืออยู่คนเดียวแล้วกลางไอวอลได้ทันครับแต่เป็นไอวอลจากฝั่งคาราเมลฮะ
10 แน่นอนสำหรับ CGG ฮะ
แบบนี้ครับออมครับฮาร์ดี้ครับหนึ่งคนสุดท้ายครับสำหรับตัวนี้
โอ้โหยากแล้วครับคุณผู้ชมครับยากมากๆครับผมที่จะรอดครับ
และไอวอลตรงนี้ครับปิดขาไม่มิดด้วยครับส่งคนไปชาร์จก่อนคาราเมลขอกาพันยาฮาร์ดี้วิ่งหลบอยู่นั้นนะเหมือนหนูติดจันที่หลบอยู่ในบ้านครับแล้วทางบูโน่ซูมเลยไอ้ไก่รอเช็คอยู่โผล่หน้ามาทันทีว่า CGG จบอันดับ 10 ไปแล้วเป็นคอมมอนเบสไปเก็บสตาร์คาราเมลไปเก็บฮาร์ดี้ทูมอโลไปยิงบิสนาครับ
โอ้โหแต่มันเป็นจังหวะต่อเนื่องครับคุณผู้ชม ไม่รอดครับผม โอ้โห มาแบบไม่ตั้งตัวฮะ
โอ้โหครับตรงนี้ตัดกันรัวๆครับเท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยทีมเต็งในเกมแรกครับเหลือแค่บอสเบคอนไทม์ด้วยครับผมเอาแล้วสิครับเกมนี้แต่ยังไม่จบครับผมเซ
โอ้โหคุณผู้ชมครับจบอันดับที่ 10
โร
เวีย
ครับผมมี 6 คิวฮะ
บินรูดมาเจอซาคิวอันนี้ลามกันมาแต่มาอิเล็กทริกครับลามมาตรงนี้ต่อเนื่องน็อกดาวน์ไปได้หนึ่งคนแล้วกลางไอวอลที่จะชุบครับ
โอ้ต้องยอม มันมาแบบไม่ตั้งตัวแล้วเราเสียไป2 แบบไวมากครับ
ซามูเอลอ้อมซ้ายโรบินอ้อมขวารูดเก็บตรงนี้กลับเข้าไปฮะทางด้านซามูเอลกระโดดเข้ามาส่วนกันหนึ่งครั้งสองครั้งแล้วซามูเอลโดนรูดตรงนี้น็อกดาวน์ลงไปโรบินตรงนี้ double kill ได้แต่ว่าสุดท้ายตัวเองโดนตัดอยู่ดีเจอซาคิวจบอันดับ9ครับกลุ่มนี้เอดีกูเป็นความเดือดจริงเริ่มต้นมาหายไปแล้วทุกทีมอันนี้เพิ่งวงแรกท่านผู้ชม
แล้วตรงนี้มาตรงนี้เจอซ่าคิวฮะแล้วเหลือสเปลคนเดียว โรบินตรงนี้ยังไงเราน็อกได้ครับโอ้โหแล้ว เข้าหลังครับ เฮ้ย
วงแรกแล้วยังเป็นเกมแรกของวันศุกร์ด้วยใช่
โค ตรมา
ครับเปิดมาแบบนี้ถือว่าทางเซวิสปอร์ตครับโดราธานครับเกมนี้นี่ถือว่าทำผลงานได้ดีเลยนะค่อนข้างจะโดดเด่นเลยตั้งแต่การบวกปะทะกันครับ
โคตรเอาครับแต่ละทีมฮะวันนี้ครับ โอ้ my god
พลังมันเหลือล้นไง
คาราเมลตัดสวยครับถือว่าตัดสวยครับถือว่าเข้าเร็วพอสมควรนะสำหรับคารา
พักมา 1 อาทิตย์ไงใช่ครับผมพลังก็เลยเหลือล้นไง
รวมถึงท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะที่แบบอัดอั้นใจเชียร์มาเป็นอาทิตย์เลยนะครับผม
เมลนะ เราจบอันดับที่ 10 มี6 แต้มครับ
วันนี้
6 แต้มเนี่ย 12
รัวๆเลยนะครับ
แล้ววนกลับมาดูตรงนี้เหลือแค่8ทีมเท่านั้นแล้วทีมที่หายไปเนี่ย
คะแนนคุณผู้ชมครับ 12 คะแนนครับผมสำหรับเกมแรกครับ
เป็นระดับท็อปกันซะเยอะด้วยครับ
ไม่รวมคะแนนอันดับนะ
ใช่ครับแต่ว่าอย่าประมาทนะครับตอนนี้ทีม ที่ว่าทีมหน้าใหม่เองหลายๆทีมก็เครื่องติดมาเหมือนกันเพราะนี่เนี่ยเราจะเข้าสู่ช่วงท้ายซีซั่นเราด้วย
โอ้โห ฟอร์มกำลังมาเลยครับเมื่อกี้คือกำลังมั่นใจ
แต่มุมตรงนี้ครับผมกำลังจะเกิดการปะทะกันอีกครั้งครับ King of Shot ครับกำลังจะปะทะกับป๊อสเบคอนไทม์หรือเปล่าครับ
แต่มันโดนไวเกินไป เมื่อกี้ฮะเราโดนไวเกินไปเราแบบไม่ตั้งตัวเกินไปฮะ
top ทีมหายไปหมดเลยเบคอนจะเป็นทีมต่อไปหรือเปล่าครับ King of Shot อีกหนึ่งทีมที่ต้องกระเตื้องผลงานอยู่ตรงนี้แล้วอยู่นิ่งๆใกล้ๆเอฟชมวย
เอาละครับ King of Shot เจอกับป๊อปสเปคอนไทม์ครับตรงนี้
รออยู่ทางด้านเซเลสที่น็อกดาวน์ลงไปครับใช้ไอวอลฝั่งตรงข้ามให้เป็นประโยชน์ด้วย
แล้วยังไงเปิดไปครับผมนะทางด้านของนี่ครับนิกกี้ฮะ
นิกกี้เล่นกับไอสื่ออยู่ไอสื่ออยู่ในมุมที่สูงกว่าครับแต่ว่ามุมมันเปิดกว่าเหมือนกันนะ
เอาละครับเหมือนได้เปรียบครับ
หามุมเล่นกันอยู่ครับผมตอนนี้ต้องทำต้องเสียสไลด์ไปก่อนครับการที่มาสเกลไกลเกินไปครับ
King of Shot ก็ต้องทำผลงานนะเพราะว่าเป็นหนึ่งทีมที่ยัง อยู่ด้านล่างนะสำหรับตารางคะแนนครับ
เป็นไอสื่อที่เข้าไปเก็บได้เร็วด้วยครับประมาททุกๆทีมไม่ได้เลยฮะผ่านพ้นมา1 อาทิตย์การเปลี่ยนแปลงมันเป็นได้ตั้งแต่0ถึง
ครับผม
100%
ใช่ครับผมอันนี้บอกเลยว่าเห็นด้วยจริงๆครับแล้วก็ในลักษณะของพื้นที่ตอนนี้เนี่ยเป็น
ใช่ครับ
high ground ที่ดีนะสำหรับ King of Shot ครับผมมีโอกาสที่จะยิงกดใส่
ครับผม
Fox Bacon Time ได้ดีด้วย แต่จังหวะนี้ครับทาง Fox Bacon Time จะแก้ปัญหากันอย่างไรครับแล้ววงเองเนี่ยยังค่อนข้างจะเป็นใจด้วยครับวงที่2เนี่ยกินมาขวาเล็กน้อยนะครับผมตัดทางมิยาสกิไปขึ้น peak นะครับ รอกันดูกันต่อครับมีเวลาเล่น1 นาทีครึ่งครับแล้วตรงนี้ครับปีเตอร์
แล้วตรงนี้เปิดครับคุณผู้ชมครับ
ปีเตอร์โดนเหลาไปก่อนครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะเจ็บด้วยระเบิดไปตรงนี้แล้วเรียบร้อยครับตรงรีบอร์ด
โจเซฟ แล้วโอ้โห M79 รีบอล
M79 ใส่ตัวปีเตอร์ไปฮะ
เฮ้ย
top team จะไปกันทั้งหมดครับ จะจบตรงนี้ไหมป๊อปเบคอนไทม์ต้องรอดูเลยแล้วเป็นรีบอร์ดที่ได้ kill ตรงนี้ไปเป็นทางด้านเอฟชั่วโมยที่เข้ามาซ้ำต่อเนื่องครับแล้วไม่หยุดแค่นี้แน่นอน King of Shot ที่กำลังร้อนแรงครับ
King of Shot กำลังจะเก็บเบคอนทั้งทีมครับ โอ้โหฟอร์มครับคุณผู้ชมครับต้องเอาหน่อยสำหรับ KS ครับผม
มาต่อครับเปิดน็อกได้ครับแล้วซ้ำเก็บไปจังหวะนี้แล้วไล่มาต่อแบบไม่หยุดเลยครับ
4-2 ครับจะเอาอะไรไปรอดครับป๊อปสเบคอนไทม์ครับ
ราชาแห่งการยิงครับปะทะกับทางด้านของเบคอนอยู่ตรงนี้ใช่ครับพี่ไบครับต้องโดนดันครับสลับออสเบคอนอุ้ยแล้วตรงนี้เคไก่
เอาละครับป๊อปสเบคอนไทม์งานหนักครับ KXI ครับผมนะเราโดนสวนมาตรงนี้ยังไงครับปักไอ้บอลปิดมาก่อนครับ
โดนยิงโดนรูดออกไปครับเหลือแค่เขานิกกี้เท่านั้นแล้วโดนเก็บมาจากทางด้านหลังทางด้านมีเอฟชั่วโมงที่รอดักอยู่เอฟชั่วโมงเหลือคนเดียวเท่านั้นไอ้สื่อไปหมุนมาเนสขึ้นมาได้ก่อนครับ
แล้วโดนหลังเข้าตรงนี้ยังโดนครับ เราจะโดนลุมตรงนี้เอาแล้วครับไอ้สึกน็อกได้ครับผม แล้วเหมือนบีเดอร์เอ็กมาแจมแล้วเรียบร้อยครับ
แล้วเก็บเบคอนให้จบอันดับ8 ไปนี่มันวันอะไรครับ
เฮ้ยทีมใหญ่ๆจบกันแบบ
ใช่ครับผมแต่ว่าตอนนี้มีเดลต้าเอ็กครับได้ยินเสียงปืนมากำลังตามมาสมทบครับพี่ไบ
โอ้โห
เดลต้าเอ็กก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่กำลังพยายามทำผลงานที่ดีขึ้นในกลุ่ม E ครับแล้วนี่จะเป็นโอกาสอันดีในการที่จะล้าง
ทีมใหญ่ๆจบทีมแรกๆกันเพียบเลยครับ
King of Shot ซึ่งเพิ่งสู้กับป๊อปเบคอนไทม์มาครับ
ใช่ครับแล้วก็มีทีมหมายเลข10 ด้วยครับที่อยู่บริเวณใกล้กับเดลต้าเอ็กเลยครับ
โอ้โหวันนี้ครับมีแจมตลอดครับ วันนี้มีแบบโอ้โหมือที่ 3กันให้พรึบเลยคุณผู้ชม
ถ้าเกิดได้ยินเสียงปืนมาแบบนี้ครับน่าจะมาสมทบแบบไม่หยุดเลยกันเลยทีเดียว
นะฮะส่งหน้าข่าวคนแรกเลยโอเค
มาต่อตรงนี้มีเวลาอีก18 วินาทีครับที่จะไป standby ในวงถัดไปได้ครับจะไปรอคุยกันในวงหน้าหรือเปล่า
CGG จบที่ 10ฮะมี 6 คิวครับผม
ถึงมาต่อตรงนี้เช็คไปรถระเบิดมาก็ได้ยินโดนยิงแล้วครับ จากคาราเบลนั่นเองนะครับผมที่เพิ่งจะไปรื้อ
7 ทีมตรงนี้ครับ 23 คนครับ
CG มาครับ
ยืนโล่งไปนิดหนึ่งครับจังหวะนี้
แต่แล้วตรงคาราเมลเองมี PC Sport ด้วยนะครับผมคือแต่ละทีมอยู่ใกล้กันมากๆครับผมมีโอกาสที่จบตัดกันไวครับ
ครับผมแล้วนี่ครับคาราเมลครับ โอ้โห
บูโน่ซูม scope เล็กๆใส่ไปที่นายพันครับ
ต้องดูฮะอีกหนึ่งทีมที่ตัดเราฮะสำหรับคาราเมล
คาราเมลมากับอีกคนหนึ่ง AWM นะครับผมใครเห็นใครก่อนนี่บอกเลย
เอาดิเอาดิสไนเอาดิ
ดาวมามีลุ้นแน่ๆครับ
นะครับ
จาก high ground ตรงนี้สำหรับ PC Sport ครับเป็นพื้นที่ในการยิงกดได้ดีครับ
นี่ครับแต่ละทีมจะมีมือสไนเป็นของตัวเองนะทุกคน แล้วเล็งๆ
เห็นแล้ว อีกนิดนึงโอ้โห
หรอ
ยัง
ซัดหน่อยไหม
จังหวะนิ่งๆอยู่แล้วคาราเมลโดนเคอตรงนี้ไปครับ
เอาคืนหน่อยดีเอาคืนหน่อยดี
โดนไปครึ่งหลอดนะมันโดนไม่เต็มหัวครับ
เอาคืนหน่อยดี ยิงคนอื่นไปทั่วเนี่ยเราเนี่ย
วันนี้ถ้ามีน็อกครับผมบอกเลยว่าน่าจะมีการดักยิงตัวที่ 2ได้เลยครับ
นะครับ CGG แข่งวันนี้กับวันอาทิตย์ครับผม
แล้ววงตัดมาบีบขึ้นพีคจริงด้วยครับการตัดมาแบบนี้ครับ
วันเสาร์จะไม่มีนะจะไม่มีวันเสาร์นะครับทุกคน
โอ้โหคือเป็นกลุ่มที่แบบมีทั้ง PC
ครับ
ครับ
มีทั้ง Post Bacon Time มี CGG มี KOG มีแบบ
ครับ
คือทุกอย่างมันน่าดูไปหมดนะวันนี้ใครที่พลาดเนี่ยแนะนำให้เรียกเพื่อนมาดูด่วนๆเลยครับ
ใช่ครับผมแหมมันอาจจะแบบนี้ครับแต่ละทีมนี่เครื่องติดกันตั้งแต่เริ่ม
พลาดแล้วจะไปดูยังไงวะเนี่ย ดีวันนี้ support ทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ support ทุกคนเลยฮะ
วันแรกของสัปดาห์นี้กันเลยครับ
คือศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะมีการแจ้งเตือนจากทางด้าน Facebook YouTube แล้วก็รวมถึงการแจ้งเตือนภายในเกมอยู่แล้วนะ
ตอนนี้ support เรา 67 คนแล้วครับขาด 13 คนนะ support อ่ะ ใครอยากเป็นผู้สนับสนุนสามารถ
ใช่ครับ
ไม่อยากให้พลาดการแข่งขันดีๆแบบนี้กันเพราะว่าการดูการแข่งขันระดับ professional อย่างต่อเนื่องเนี่ยช่วยพัฒนาฝีมือของตัวเองด้วย
กดได้ครับผม 13 คน พี่ซันจะเอา ID ที่พี่ซันเติมไป 25,000 มาแจกให้นะครับผม
ใช่ครับผมอย่าลืมไปกดติดตามเพจไว้ด้วยนะครับผมครับ
พี่ซันไม่ได้ใช้ประเด็นอ่ะขอ support 80
ครับผม
Free Fire ครับแล้วก็
คน
Free Fire Esport TH ที่จะมีการอัปเดตทุกตารางคะแนนกันอยู่เป็นประจำครับ
นะครับ เดือนละ 99 บาทเท่านั้นเองคุณผู้ชมครับเดือนไหนไม่อยากต่อไม่ต้องต่อ
รวมถึงอีกเพจหนึ่งที่เหมาะกับคนที่ชอบ creator หรือว่าสตรีมเมอร์ต่างๆกับ
นะครับผมนะจะกดเดือนเดียวเพื่อมาลุ้นก็ได้
Free Fire Creator
นะครับไม่ว่ากัน
ครับ
นะครับ
13 คนนะ support อีก 13 คนเท่านั้นครับ
อย่าลืมตามไปกด See First กันด้วยรวมถึง Channel YouTube ฮะกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับสองสิ่งนี้ท่องจำไว้ให้ดีเป็นหน้าที่ของเด็กดีทุกคนที่ต้องทำ
ครับผมกดให้พี่ซันด้วยนะฮะ
โอ้โห
ครับผม
นิดนึงก็เด็กดี10ประการ
เด็กดี10การอันนี้2ประการไปก่อน
โอ้อันนี้ครับก็จะยังไม่มีการขยับนะสำหรับทั้ง2ทีมครับเพราะว่าอยู่ในการรอวงที่3ถ้าเกิดตัดไปบนซ้ายนี่น่าจะต้องขยับกันยับครับและบนซ้ายครับผม
อุ้ย
วงนี้สำคัญเลยครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยไปลุ้นกับทางด้านของพีครวมถึงทางด้านตรงกลางวงที่เป็นพีคกับมิมาสกิสตริปตรงกลางด้วยแต่ว่าค่อนขึ้นไปเหนือของมิมาสกิเลยครับตอนนี้
ทีนี้ทีมที่จะเข้ายากหน่อยคือ
KS เนี่ยถามว่ามีโอกาสขึ้นมา 12 ไหมมีโอกาสแต่ค่อนข้างน้อยนะ
MG นี่แหละครับทีมที่จะต้องผ่านถึง2ทีมด้วยกันครับไม่ว่าจะเป็น Delta X หรือ PC Sport ครับผมที่ไปครับในวงที่4 ครับต้องผ่าน2 ทีมนี้ไปครับ
ครับผมคุณผู้ชมครับผมแอบเชียร์ KS อยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าฟอร์ม KS เนี่ยค่อนข้างที่จะ
แล้วเขายังไม่ได้คิวอะไรด้วยนะ
ใช่ครับผม
กับหน้าของ MG
แย่พอสมควรนะแต่วันนี้มาดี
คนตัดทีสูงมากครับแล้วก็ PC Sport เองถ้ามัวแต่รออยู่ตรงนี้ครับอาจจะโดน
นะครับผมวันนี้ถือว่ามาดีมากๆสำหรับ KS เดี๋ยวต้องดูฮะคุณผู้ชม
ทางด้าน MG ตามมาสมทบยิงหลังก่อนก็ได้ครับ
เพราะว่า KS เป็นทีมที่อันดับที่
เอาแล้วสิครับพื้นที่ไฮกราวแบบนี้ครับและ MG จะเนียนได้นานสักแค่ไหนครับตอนนี้เหมือนคาเว่นจะรู้ตัวแล้วหรือยังครับว่าโดนมาด้านหลังแล้วครับ4 คน
20 ครับตอนนี้แต่วันนี้ฟอร์มมาดีมากนะครับ เดี๋ยวต้องรอลุ้นครับว่าจะสามารถทำได้หรือเปล่าสำหรับ KS ครับ
เข้ามาครับ
แอบเชียร์ครับเพราะว่าตอนนี้อันดับสุดท้ายเนาะ
มีเวลาเล่นอยู่ครับ 28 วินาทีครับ
KS อันดับสุดท้ายครับมี 200 คะแนนครับ 201 คะแนนนะครับ
MG ดึงจังหวะแล้วครับผมเหมือนจะรู้แล้วครับว่ามีคนเข้าบ้านครับ ถึงกันแบบนี้
อีกหนึ่งทีมที่พี่ซันเชียร์ก็แอบเชียร์ก็คือชลบุรีอีสปอร์ต
อยากจะเล่นตรงพีคหรือว่าจะเดินอ้อมด้านล่างครับตอนนี้
น้องรักพี่ซันครับสุกัสนะฮะน้องสุกัสตอนนี้อันดับ
MG ยังอยู่ในช่วงการตัดสินใจครับ
19นะครับเชียร์เหมือนกัน
ต้องเคลียร์ตี้หน้าก่อนครับ MG หรือไม่ก็ต้องกระจายกำลังแล้วเดินอ้อมมาทางด้านล่างของมิมาสกิสตริปเลย
นะครับ อันนี้เกมแรกครับทุกคนอันนี้เกมแรกวันศุกร์กับวันอาทิตย์นะครับสำหรับการแข่งของเรานะ
โอ้ยากมากเลยครับตรงนี้ครับแล้วดูครับ PC Sport ที่
จบวันอาทิตย์เราจะแข่งทั้งหมด 40 เกมแล้วนะครับ
อยู่ที่มียานพาหนะครับผมแต่ว่าการที่จะเข้าไปเลยเนี่ย
แต่ละทีมจะได้แข่งแค่ 48เกมเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับ
โอกาสที่โดนเปิด น็อกจากฝั่งตรงข้ามได้นี่ก็
แล้วตรงนี้โดนเปิดมาครับ PC Sport ครับตรงนี้ยังไงโดน
มีสูงครับแล้วนี่ ครับยังไม่ได้ไปไหนเลยฮะ
คือรู้ตัวเลยครับว่าตัวเองอยู่นอกวงฮะต้องพยายามเข้าวงให้ได้แล้วก็
MG ครับ MG ที่โดนเราตัดตอนนี้เหลือ 3 คนครับ
ทางด้านหลังมี1 ทีมดักทางด้านหน้ามี1ทีมรออยู่ครับ
โอ้ยากครับท่านผู้ชมครับเราต้องมาจับตาดูครับ3 ทีมตรงนี้จะตัดกันตรงไหนแต่ที่แน่คือ
เอาละครับต้องเข้าวงเลยครับคุณผู้ชมครับวงบีบแล้วนะครับผม
PC Sport ครับเลือกที่จะขึ้นไปที่ด้านบนก่อนครับอ้อมมาครับหลีกเลี่ยงการปะทะกับเดลต้าเอ็ก
ครับผม
แต่เป็นการเข้ามาที่เสี่ยงหรือเปล่าครับว่าอาจจะต้องยอมเล่นนะแล้ว
เอาละฮะจะเข้าวงตรงไหนอะไรยังไงแล้วตรงนี้มีคารา
คน
นี่ครับ
เมลตัดคาราเมลให้ผมที
เลย ครับไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นน่าจะพันยามาบริเวณที่ขับ Monster Truck มาแล้วด้วย
ตัดคาราเมลให้ผมทีครับ
ตั้งทางด้านของไอวอลก่อนนะเดโมนิกครับเป็นไอวอลที่ต่อเนื่องมาจากไฟเมื่อสักครู่ด้วยระเบิดลอยมาตรงนี้และเดโมนิก
สู้ๆครับ PC สู้ๆครับแล้วตรงนี้ระเบิดสวยๆครับเดโมนิก
หัวลั่นไปทางด้านของเครเว่นครับปาย้อยๆเข้ามาตรงนี้เดโมนิกหายไปก่อนทางด้านนายพันเข้าไปชาร์จแล้วครับโดนเบสไปส่วนเคเว่นมาได้คาราเมเมลไปส่งได้คิวมาเป็นฝ่ายได้เปิดน็อกดาวน์ก่อนก็จริงแต่ว่าตอนนี้เหมือนจะเป็นคาราเมลที่ได้เปรียบแล้วเดโมนิกยังไม่ตายไปด้วยครับคนที่น็อกดาวน์มีแค่เดโมนิกคนเดียวสามารถจะไปฉุดกระชากมือลากถูขึ้นมาได้แล้วเดโมนิกตอนนี้ฟื้นขึ้นมาแล้วหาโอกาสพันยาก่อนแล้วเข้ามาเก็บนิ่งๆเลยฮะทางด้านของคอมมอนเบฟ
เฮ้ย สวยงาม ตรงนี้โดนสวนคืนครับคามอนเบบี้โอ้โห แล้วตรงนี้โอ้โห my god กลายเป็นเหมือนเอามามอบ 3 kill ฮะตรงนี้
โชว์ของคอมมอนเบฟด้วยนะครับผมแล้วก็ภาพรวมของการของคาราเมลด้วยนะครับที่สามารถต้านทานการชาร์จของ
เปิดได้สวยจากระเบิดแต่คุณผู้ชมครับ
PC Sport ได้แต่อย่างว่าครับ PC Sport ไม่มีทางเลือกจริงๆครับกับการที่จะต้องไปเล่นวงที่
เฮ้ย PC เหลือคนเดียวเฉยจาก 4 คน
4 ครับ
คือขับชนเข้ามาเลยครับเปิดน็อกได้ก่อนด้วยแต่ดูเหมือนว่าทางด้านฝั่งของคาราเมลก็เตรียมตัวรับมาดีเหมือนกันแล้วเหลือแค่ในพันคนเดียว
โอ้แล้วอีกคนอยู่นี่ครับสำหรับนายพันครับ อันนี้เกมแรกครับอันนี้เกมแรกครับผม
ถ้า PC Sport จบตรงนี้แล้วไม่ได้ kill เลยตารางคะแนนหมุนแน่นอนใช่ครับผม
ขอบคุณ support จากคุณออฟด้วยนะฮะขอบคุณครับ
ใช่ครับแล้วนี่ผม ตัดกันต่อเนื่องครับตอนนี้คาราเมลตัดกับเดลต้าเอ็กแล้วครับผมจัมเปอร์น็อกดาวน์ไปครับ
โอ้แล้วโอ้โหคาราเมลวันนี้โคตรมา
คาราเมลเก็บไป7 kill ครับ
ยอมวันนี้ผมยอมคาราเมลจริง
บอกเลยว่ารัวจัดครับ 18 วิครับผมคุยกันที่วงที่5ครับกำลังจะมาครับแล้วตอนนี้วงตัดอยู่ที่ด้านในด้วยแล้วทุกคนต้องออกมาจากหมู่บ้านครับ
นะฮะ ขอบคุณคุณออฟมากครับ support นะ 7 kill ไปแล้วครับสำหรับ
ตอนนี้ครับบรูโน่ตั้ง standby ครับแล้วเดลต้าเอ็กยังคงเปิดการปะทะอยู่ต่อเนื่องครับเหมือนจะโดนทาง KS ด้วยซึ่งวงเป็นใจกับ
คาราเมลคุณผู้ชมครับ ตัดเราไม่พอครับตัดทีมอื่นด้วยครับตอนนี้
King of Shot เป็นอย่างมากครับ
ผมลากเข้ากลุ่มแล้วนะครับผมนะสำหรับ supporter ขอบคุณมากครับ
โดนชุบขึ้นมาแล้วครับบริเวณนั้นมีทางด้านของนายพันที่วิ่งอยู่ไกลๆนะโดนคาราเมลสาด
โดนครับ
วงตรงกลางสุดจะเป็น KS คุณผู้ชมครับ
กระสุนจากหาฝนใส่เข้าไปก่อนครับเช่นเดียวกับมุมบนครับตาวีสปอร์ตก็ปะทะกับ MG เหมือนกันแต่ยังไม่มีทางด้านคิวฟีดเกิดขึ้นครับตอนนี้
กลางวง e-sport ครับคุณผู้ชมครับตรงนี้ครับ
ครับ MG ที่ไปอ้อมสไกครับตอนนี้เจอเซวีสปอร์ตครับแล้วข้ามมาเป็นจนทางน็อกดาวน์ใส่จาวิไปก่อนแล้วครับไล่มา
แล้วโจนาธานครับน็อก MG ครับผมนะจาวิแล้วตรงนี้โดนสวนครับจัมเปอร์
แล้วนายพันตรงนี้ไปเก็บทางด้านจัมเปอร์มาเก็บทางด้านจัมเปอร์มานายพันเหลือคนเดียวจริงแต่กล้าที่จะเล่นโจนาธานไปเล่นกับ
โอ้โห
MG มาเหมือนกันครับ
แล้วนี่คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งคนที่
เป็นศึก sniper หรือเปล่าสำหรับในกลุ่มนี้
snipe ค่อนข้างดี นะสำหรับบูโน่ครับ
เป็นไปได้สูงมากเลยครับในศึกตรงนี้ครับพื้นที่ไฮกาลาดเอียง 60 องศาครับบอกเลยว่าเล่นยากจัดเลยครับ
snipe ค่อนข้างที่จะแม่นครับพอๆกับพันโลเลยฮะ เอาละครับฝนก็ตกเอาละครับคุณผู้ชมตกเข้าไปฝนนี่ก็นะครับ
ได้เปรียบครับตัวนั้นเซเวียคือมีหน้าที่แคมด้วย แล้วเดี๋ยวต้องรอดูวงถัดไปวงที่5เนี่ยครับน่าจะเป็นวงที่ตัดวงได้เลย
แล้วตรงนี้โอ้โหแตก play zone ไปครับผมนะสำหรับ MG ครับ
ออกซิดไปตายเพโซนมาครับทางด้านกูเฟิร์สกระโดดย้ายบ้านมาได้เซเวีย 2 คนครับ
ออกซิดครับ แล้วบรูโน่น็อกจาก snipe ครับผมน็อกจัมเปอร์ได้ 1 ครับแล้ว
ยับเลยครับ
อุ้ย
ตรงนี้ M79 จากรีบอลและ MG จบที่ 7 ไปครับผม
จังหวะอยู่ในบ้านเนี่ยไม่เป็นไรหรอกแล้ว MG จบไปเลยทางด้านรีบอลเมื่อสักครู่เป็น M79 ที่ระเบิดไปทางด้านนายพันก็ยังตามเก็บทางด้านเดลต้าเองมาได้เหลือคนเดียวแต่ยังพยายามจะเก็บคะแนน score kill ให้กับเพื่อนนะ quadra kill ที่ขึ้นมาบนหน้าจอเป็นของคนที่เก่งที่สุดครั้บ
8 kill ไปแล้วผมสำหรับคาราเมลครับ แล้ววงบีบมาทางด้านของคาราเมลหรือเปล่าคุณผู้ชม โอ
และนี่คือโอกาสของคาราเมลที่จะคว้า Booyah ครับผมเพราะตอนนี้วงเป็นใจให้เขาสุดๆไปเลยครับและเหลือเวลาอีก18วินาทีครับที่ทุกทีมจะต้องบีบกระชับเข้ามาครับ
โห 8 kill ครับคาราเมลวันนี้ โอ้โหคุณผู้ชม
คอมมอนเบฟคือคนที่เก็บพอได้ kill ไปเห็นหลังไวๆตรงนั้นขนาดขึ้นย้ายไกลนะไปเล่นกับคาราเมลตรงนี้เดวนิกไปส่วนทางด้านวันพีซมาเหมือนกันด้วย sniper ครับ
แล้วตรงนี้คาราเมลน็อกเป็นรอบที่ 3 ครับ แต่รอบนี้ชุบได้ไหมโอ้โหยังชุบได้อีก
จะตามไปชูเพื่อนก่อนส่วนเดโมนิกไอวอลตรงนี้ใกล้จะพังก็จริงแต่เหมือนจะไม่มีใครสาดกระสุนเข้ามา
อะไรของเขาเนี่ยทีมนี้
ยาวแบบนี้ครับยิงกดสบายครับสำหรับคาราเมลครับผมไม่ได้เล่นยากเท่าไหร่ครับแต่ด้านล่างครับเซเวียตอนนี้กำลังจะเข้าชาร์จเกียวช็อตแล้วครับยิง3 ตัวก็ไปปิดนายพัดมาจบอันดับ6ทันทีสำหรับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับต้องเข้าวงเลยฮะ แล้ว PC จบที่ 6 ไปฮะ นี่ครับอีกหนึ่งทีมครับคุณผู้
PC Sport
ควรเดี๋ยวได้เอ็กอยู่นานครับยังไงก็ต้องตัดทางด้านของนายพันก่อนฮะ
ชมครับสำหรับ KS ครับผมมาดูผลงานครับวันนี้ เกมแรกถือว่าเปิดได้สวยอยู่ครับผมแล้วนี่ครับ Delta X น็อกเพโซแล้วจบที่ 5 ไปครับ
ไม่รู้จะได้ score kill ไหมเดี๋ยวต้องรอยืนยันในหน้าตารางคะแนนรวมมี1 ทีครับไอซ์ตรงนี้ไปรูดทางด้านของกายนะให้หายไปก่อนครับแล้วบริเวณนี้มันเป็นไฮกาวโลกาวด้วยรีบอลเห็นใจแกชั่นอยู่ใกล้ๆแต่ว่าทางด้านไอช็อตที่ไม่เน็ตออกไปแล้วไม่ได้โดนใครยิงครับเดโมนิกตรงนี้ไปเล่นกับไอซ์มาเหลือ 3 ทีเท่านั้น KIM กับ
สำหรับ Delta X ครับ แล้วจัดแคชชั่นฝั่งขวามีตรงนี้จัดแคชชั่นจบอันดับที่ 4 eliminate วงไปครับ เหลือ 3ทีมตรงนี้ครับเอาแล้วครับผมลุ้น KS
KS ตรงนี้จะเล่นกันยังไงครับ
KS โอ้โห KS ไหวไหมครับคาราเมลเหลือ 3 คนครับ
KM เก็บคาราเมลไปแล้วคอมมอนเบฟเดโมนิกบูโน่ครับตัวเดโมนิกไปเก็บ KS มาเหมือนน่าจะบีบเหลือ2 ทีมอีกไม่ช้าซึ่งน่าจะเป็น KIM กับเซเวียโจนาธานไปกระโดดยิงเขาแต่ว่าตัวเองก็โดนยิงอยู่ว่าตัวแข็งเหลือเกินเซเวียจบอันดับ 3 ไปเป็นทางด้าน
คาราเมลเหลือ 3 คนครับแล้วโจนาธานมีคนเดียวผมนะสำหรับเซเวียสปอร์ตครับแล้วเซเวียจบที่ 3แน่นอนเซเวียเรียบร้อยครับผมนะโดนทางด้านของคนนี้ไปฮะ
KS ครับ เอฟชกมวยที่ไปขโมยตรงนี้มาได้แล้ว KM เหลือ 3คน
เอาละครับคุณผู้ชมครับ 3-2
บทสรุปของเกมนี้ใกล้จะได้รับการพิสูจน์แล้วฮะ
3 คาราเมล 2 King of Shot นะครับผม
ยืนกันคนละเสาครับเห็นว่าคิงออฟช็อตอยู่ในหินผาตรงนั้นนะ
เอาละฮะ
วันสุดท้ายครับ6วินาทีแห่งการวัดใจครับผมกำลังจะบังคับให้ต้องเล่นแล้วครับ King of Shot ครับ
สู้ๆครับสู้ๆฮะ K โอ้โหแล้ว KS วงบีบตรง KS ครับผมซวยเลยครับ
คอมมอนเบฟค่อยๆขยับโซนไปมีคนที่โซนอยู่บริเวณทางด้านซ้ายด้วยส่วนระเบิดของตรงนี้ปาได้แม่นๆหน่อยแต่ชกมวยโดนเบรกให้ออกมาจากที่กำบังก่อน
KS ไม่น่าไหวครับวงบีบตรงนี้ระเบิดแล้วโดน 4-2 damage ครับ
ตีบอลยิงอยู่ต้องบีบต้องเช็คทางด้านซ้ายให้ได้ครับ
สู้สู้เขาโลก KS สู้เขาเราไม่น่ารอดและเรียบร้อยครับ
ไม่งั้นจะโดนคอมมอนเบฟตัดแบบนี้แล้วระเบิดจบเลย ระเบิดจบเลยทุกคนจากนั้นไอวอลมาแล้วเปิดปาจบเลยฮะเคลียร์ตรงนี้ไอวอลแตกเมื่อไหร่กระสุนเข้าน้ำแล้ว KRM ทำผลงานดีมาทั้งเกมจบอันดับหนึ่งไปแชมป์ของเกมแรกในวันนี้
ยอม คาราบานฮะ งุนหงิดว่ะ ว่าเปิดได้สวยคุณผู้ชมครับผมนะสำหรับคาราเมลในเกมแรกคุณผู้ชมฮะแม่จังหวะของเราครับ CGG ผมนะเข้าถือว่าเข้าสวยมากแล้วเราได้ครับผมตรงนั้นโดนตัดไป2ตี้เต็มๆนะไม่ว่าจะเป็น King of Gamer Club ครับผมนะแล้วก็อีกหนึ่งทีมครับที่เขากำลังยิงกันอยู่เราเป็นมือที่3ครับเท่านั้นไม่พอมีมือที่4มาอีกสำหรับคาราเมลมาเปิดน็อกครับผมนะ ผมนะเปิดได้2น็อกแล้วเก็บไปครับผมนะทำให้เราเล่นยากและเราต้องพ่ายไปในที่สุดครับผมคุณผู้ชมครับแล้วเกมนี้แบบมีมือที่3มือที่4เยอะมากนะคุณผู้ชมนะฮะแต่ถือว่าสวยครับถือว่ากล้าตัดสินใจกล้าเล่นกล้างัดสำหรับ CGG ในแผนใหม่นะครับได้มา12ได้มา6 kill 12 แต้มนะตรงนี้นะคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวรอดูเขานะผมนะมาเดี๋ยวมาฟังกันไปพร้อมๆกันนะเขาวิเคราะห์ยังไง
ใครบ้างทางด้านของฝั่ง Illuminate ครับ
แต่ถือว่าสำหรับผมโอเคละเดี๋ยวผมนะมันมาโดยไม่
คือจริงๆแล้วเนี่ย
ตั้งตัว
King of Gamer เนี่ยครับ
สำหรับคาราเมลนะฮะเขายิงเปิดด้วย snipe อ่ะ
เขาเป็นเจ้าแห่งโรงสีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการที่เขาจะข้ามมาฝั่งบ้านหลังเนี้ยเป็นเรื่องปกติของเขาอยู่แล้วนะครับ
มันตั้งตัวไม่ได้เว้ยคุณผู้ชมเราเลยเสียไปก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูครับนี่ฮะเขาวิเคราะห์นะ
แล้วประจวบเหมาะกลับมาเจอตี้ Illuminate พอดี ที่ก่อนหน้านี้จะมีการเห็น fight อยู่แล้วว่ามีการยิงสวนกัน trade กันกับ CGGG ด้วยครับ แล้ว King of Gamer เข้ามาถูกจังหวะครับ แล้วปิด fight ตรงนี้เอาชนะ Illuminate ไปได้
คือ KOG เนี่ยเป็นตี้ที่เวลาลื้อตี้ไหนเขาลื้อได้เร็วมาก
ใช่ครับ ค่อนข้างจะเร็วแล้วต้องบอกว่าอยากให้สังเกตในหลาย ๆ จังหวะนะครับ ถ้า KOG เนี่ยเข้าชาร์จใครเวลาจังหวะกระโดดเข้าหน้าต่างมาอย่างเงี้ยครับ แทนที่คนตั้งรับเนี่ยจะยิงสวนเข้าไปแบบได้เปรียบ เขากลับกระโดดเข้าหน้าต่างมาแล้วยิงสวนได้คมกว่า ในจังหวะเดียวแล้วสามารถเก็บน็อกดาวน์ไปได้ ตรงนี้เป็นจังหวะ CGGG ครับ ที่เอาจังหวะได้เปรียบในจังหวะที่ชลมุนอยู่ เข้ามาซ้อนหลังครับ KOG ที่พยายามจะพันยาอยู่ข้างล่างตรงนี้ เก็บน็อกดาวน์ไปได้ก่อน แล้วทำให้ KOG เหลือด้านบนแค่ 2 คนสุดท้ายเท่านั้นครับ ไม่สามารถต้านทานแผลตรงนี้ได้ แต่ผมอยากจะให้โฟกัสครับ ทีมต่อไปที่จะเข้าไปมาเป็นมือที่ 4 เลยก็ว่าได้ เพราะเป็นทีมที่ 4 ครับที่เข้ามาตรงนี้ครับ เมื่อสักครู่เราจะเห็นจังหวะเปิดน็อกดาวน์ไปก่อน
ครับ
จริง ๆ ตรงนี้ครับ เป็นบรูโน่นะครับ ฟอร์มการเล่น sniper ของเขาเนี่ยดีตั้งแต่ต้นซีซั่นอยู่แล้ว
ครับ
ตอนนี้เรามีคะแนน MVP เอย damage น็อกดาวน์อะไรต่างๆ ผมอยากให้มีตำแหน่งมือ sniper มากเลย ที่สามารถเก็บน็อกดาวน์จาก sniper ได้อะไรเงี้ย เพื่อจัดอันดับตารางเลยว่า
มิซันปิดเสียงนะทุกคนฝนตกหนักมากมิซันขอปิดเสียงแป๊บหนึ่งนะ
มือ sniper ที่ดีที่สุดของ Free Fire ของเราอ่ะคือใคร
รอดูเขาวิเคราะห์ไปก่อนแล้วกันทุกคน
เพราะว่าซีซั่นนี้มือ sniper เด่นกันหลายคนนะ
เกมนี้เกมแรกนี่เกมแรกครับ
ใช่ครับ
เด่นกันหลายคนมากแล้วดูจังหวะนี้ที่บูโน่เป็นฝ่ายเปิด
เกมแรกเกมแรก
CGGG คือสถานการณ์ CGGG กับ KOG คล้ายกันก็คือเพิ่งจบ
ถูกครับ
fight มาเหมือนกันแล้วมีทีมมาต่อ
ใช่ครับ บรูโน่ตรงนี้เขาทิ้งบรูโน่ไว้ข้างนอกนะฮะแล้วสามารถ cover ข้างนอกได้อย่างเฉียบขาดมากโดยการเข้าชาร์จเพียง3คนเท่านั้นแต่บรูโน่สามารถเก็บน็อกดาวน์ทางฝั่งของ CG ได้ถึง2ครั้งเลยนะครับ
ครับ
ทำให้การเข้า fight ของ3คนของทางฝั่งคาราเมลเนี่ยทำได้ง่ายมากเพราะว่ามีการล้มน็อกดาวน์แล้วเลือดไม่เต็มด้วยฮะจังหวะขึ้นชาร์จตรงนี้ครับไม่ยากเกินความสามารถของเขาอยู่แล้วครับ ถือว่าเป็นการเปิด fight ของวันได้ดีมากๆสำหรับคาราเมลครับ และหลังจากนั้นเดี๋ยวจะมี fight อย่างต่อเนื่องด้วยตรงนี้เป็นจังหวะสุดท้ายครับที่พยายามจะไล่เก็บ kill เนี่ยบูโน่ยังอยู่ข้างนอกเลยครับมั่นใจเพื่อนมากๆด้วย ถือว่าทำการ cover ได้สวยสุดๆแล้วครับ ปิด fight ไปได้สมบูรณ์แบบมาก
โอ้แล้วอันดับ 12 11 10 นี่คือ
สวยจริงสวยจริงครับ จังหวะเขาทำอ่ะสวยจริงครับเขามี
ชื่อดังหมดเลย
ชื่อดังหมดเลยครับ
ตัวโคบด้วยตารางคะแนนครับผมนะท่ามกลางสายฝนคาราเมลขึ้นเป็นอันดับที่ 1 ครับผม อันดับที่ 2 King of Shot เฮ้ยมาว่า King of Shot เฮ้ยกดผิดครับผม อันดับที่3 Xavier Sport ครับผมนะ อันดับที่4 Delta X และอันดับที่ 5 CGGG ฮะ ได้มา 14 คะแนนนะผมนะ เห็นพี่ดีมโพสต์ในแฟนเพจบอกว่าวันนี้ขอ 700 แต้ม 700 แต้มคือเป้าหมายของ CGGG ฮะ ต้องรอดูว่าจะได้หรือเปล่าสำหรับ 700 แต้มครับผมนะ แล้วก็จัดแคชชั่น PC เจอซ่าคิว King of Gamer Club MG Pop Silicon Time Illuminate ตามลำดับนี่คือทีมครับ คุณผู้ชมครับ เพิ่งจบไปสำหรับเกมแรก รอดูเกมที่ 2 ครับ วันนี้จะมีสัก Booyah ไหมนะครับ รอเชียร์ต่อไปครับผมนะสำหรับทุกทีมด้วยนะครับ